ลูกเอาแต่ใจตัวเอง เป็นเด็กต่อต้าน ขี้อิจฉา มีปมด้อย ใจเสาะ หรือชอบโทษคนอื่น ทำไมลูกฉันโตมาแล้วเป็นแบบนี้ มาดูกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นเพราะการเลี้ยงดูของเรา และบรรยากาศที่หล่อหลอมให้ลูกของเราโตมานั่นเองค่ะ เรามาดูนิสัยว่าทำไมลูกของเราถึงโตมาแล้วเป็นแบบนี้กันนะ 1. ลูกเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเอง เพราะถูกเลี้ยงด้วยการตามใจมากเกินไป คุณพ่อคุณแม่คะ ผลการสำรวจน่าตกใจมากค่ะ พ่อแม่ชาวอเมริกันพบว่า80%ยอมรับเลยค่ะว่าลูกของเขาเป็นเด็กที่เอาแต่ใจ และกำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ของเด็กที่เกิดในยุคนี้ค่ะ การที่ลูกเป็นเด็กเอาแต่ใจตัวเองเนี่ย เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงดูลูกด้วย3เรื่องนี้เกินเบอร์ไป นั่นก็คือตามใจมากเกินไป ให้ความสนใจลูกมากเกินไป และเลี้ยงลูกให้มีความสะดวกสบายมากเกินไปค่ะ มาสำรวจตัวเรานะคะว่าเราเข้าข่ายเป็นแบบนี้กันไหมคะ 2. ลูกเป็นเด็กชอบโทษคนอื่น เพราะว่าถูกเลี้ยงด้วยการตำหนิและต่อว่า คุณพ่อคุณแม่คะ เวลาที่เราตำหนิลูกว่าลูกบ่อยๆเนี่ย มันส่งผลกับจิตใจของลูกค่ะ แล้วมันก็ไปฝังความไม่ดีให้กับลูกไว้ เลยทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะรับความผิดพลาด กลัวการถูกต่อว่า มันเลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ลูกของเราเนี่ยเขาโตมากลายเป็นเด็กที่โยนความผิดโทษแต่คนอื่น ยกเว้นตัวเองนั่นเองค่ะ 3. ลูกเป็นเด็กชอบต่อต้าน เพราะถูกเลี้ยงด้วยความอิจฉา ลูกต่อต้านพูดยาก เพราะว่าลูกของเราเขาไม่ได้รับการดูแล การใส่ใจจากเรามากพอแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญที่พ่อแม่หลายคนอาจไม่ทันคิดนั่นก็คือ เลี้ยงลูกมาแบบอยู่ในท่ามกลางความอิจฉา อย่างเช่น การเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆเขาก็ตามนะคะ และอยากทำตรงข้ามกับเรา เพื่อเรียกร้องความสนใจจากเรานั่นเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
4. ลูกเป็นเด็กชอบหาเรื่องคนอื่น เพราะว่าถูกเลี้ยงด้วยความขัดแย้ง ถ้าลูกบ้านไหนมีพฤติกรรมก้าวร้าว ชอบหาเรื่องหรือว่าแกล้งเด็กคนอื่นๆ เป็นประจำเลยนะคะ แม้แต่พี่น้องของตัวเอง ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเพราะเขาเนี่ยอิจฉาคนอื่น แต่อีกหนึ่งสาเหตุก็คือ เขาถูกเลี้ยงมาท่ามกลางความขัดแย้ง แบบครอบครัวนี้มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาตลอดเวลา จะทำให้เด็กเขารู้สึกชินชากับความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติ และมีแนวโน้มที่จะส่งผลทำให้เขากลายเป็นเด็กที่ชอบหาเรื่องคนอื่นนั่นเองค่ะ 5. ลูกเป็นเด็กชอบโทษตัวเอง เพราะถูกเลี้ยงด้วยความอ่อนแอ คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าลูกของเราเนี่ยเขาถูกเลี้ยงด้วยท่ามกลางความรู้สึกที่อ่อนแอทางจิตใจ อ่อนไหวง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูที่เข้มงวด การที่ไม่ค่อยแสดงความรัก หรือว่าการถูกลงโทษบ่อยๆเนี่ยค่ะ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาอ่อนแอข้างในใจ มีความอ่อนไหวง่าย และเวลาที่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะคะ เขาก็มักจะกดดันตัวเอง มีเรื่องอะไรก็จะมาลงที่ตัวเอง ว่าตัวเองนั้นเป็นคนทำ ตัวเองไม่ดี ตัวเองเป็นคนผิด ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเด็กเก็บกด และอาจจะมีแนวโน้มเป็นเด็กที่ซึมเศร้าได้ค่ะ 6. ลูกเป็นเด็กมีปมด้อย เพราะถูกเลี้ยงด้วยความอับอาย คุณพ่อคุณแม่คะ การที่เราเอาเรื่องบางเรื่องของลูกมาล้อเล่น เพราะความเอ็นดู หรือการประจานลูกด้วยวิธีที่ทำให้ลูกของเราอับอายเนี่ย เพื่ออยากให้ลูกของเราดีขึ้นก็ตามนะคะ อันเนี้ยมันสร้างความเลวร้ายมากกว่าที่เราคิดค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่น การที่เรานั้นดุต่อว่าลูกต่อหน้าคนอื่น แม้เรื่องนั้นนะมันจะเป็นเรื่องจริงก็ตาม ก็ไม่สมควรทำค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาเกิดปมอยู่ในใจ ซึ่งเด็กบางคนเนี่ยค่ะ เขาจะเสียความมั่นใจในตัวเองไปเลย และเลวร้ายกว่านั้นนะคะ เขาไม่สามารถจะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกแย่ๆของตัวเองไปได้ ทำให้เขาเนี่ยค่ะเกิดปมด้อยในใจนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแค่ตัวอย่างที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาทบทวนตัวเองดูว่าสิ่งที่ลูกของเราเป็นเนี่ยมันเป็นเพราะวิธีการเลี้ยงดูของเรา แล้วก็บรรยากาศในครอบครัวที่หล่อหลอมให้เขาเป็นแบบนี้เพราะอะไรนะคะ อย่าเลี้ยงลูกด้วยการสร้างบาดแผลให้กับลูก มาทบทวนว่าสิ่งที่ลูกของเราทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ผิด หรือแค่ลูกของเราทำไม่ตรงใจเรา Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ
อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ